วันนี้ก็มากับ map โปรดสุดที่รักสมัยก่อนของเราอีกหนึ่ง map นะครับ ก็เป็น map Fist It เนาะซึ่งในวันนี้นะครับมีการอัปเดตเรียกว่า big update เลยก็เป็นได้เนาะก็มีเกาะใหม่ด้วย รวมถึงเป็น Jungle Event ใหม่ที่เป็นตัว game pass นะครับ นี่มีปลาใหม่เอลแกนมาจาปะใช่ไหม แล้วนี่คืออะไรโปลิงเหรอโปลิงจากแร็กนาร็อกเหรอ <laughs> ใกล้เคียง ก็คือมีปลามาถึง 27 ตัวเลยนะครับ แล้วก็มีเกาะใหม่ด้วย มี bobber ใหม่ แล้วก็มี rod เบ็ดตกปลาอันใหม่ด้วยนะครับ รวมถึง free to play battle pass โอ้ดีนะเนี่ย free to play เน้นว่า free to play และสิ่งที่ได้จาก free to play ก็คือได้เรือได้ skin ด้วยนะครับ โอ้ เป็นระบบที่ดีนี่ แต่ดูทรงแล้วน่าจะยากอยู่นะ อาจจะต้องขยันหน่อยหรือเปล่า ก็คือเป็น daily quest ที่ทำ quest แต่ละวันใช่ไหม อย่างเช่นตกปลา rare 10 ตัว ได้ EP 400 อะไรเงี้ย แล้วก็มีตันถึง 32,000 เลยได้เรือ ว้าว น่าสนใจ น่าสนใจ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูแต่ละอย่างที่อัปเดตมาก่อนละกัน เริ่มจาก bobber ก่อนละกันนะครับ bobber อัพอะไรเข้ามาน่ะ สไลด์ไปดูซิ โอ้ เรายังไม่ซื้อหลายอันนะเนี่ย เอเธอร์ก็ยังไม่ซื้อ อ๋อ นี่ไง Floral Bed อันนี้จะเป็นเพิ่มโชค 320%แล้วก็ Fairy Dust Mutation 2คูณ2อันนี้คืออะไรอันนี้พี่ไม่รู้ว่ะ <laughs> น่าจะเป็น Mutation อันใหม่หรือเปล่าที่เป็น Fairy เหรอ ไม่รู้เว้ย เอาเป็นว่าลองซื้อดูแล้วกันนะครับ 4 ล้านนะ มีเงินพอดีเลยนะ แบบพอดีแล้วเลยมานิดนึงอะหรือว่าเราควรซื้อเอเธอร์วะ แต่ว่าอันนี้โชคเยอะกว่าแต่เอเธอร์มันจะได้ mutation อย่างอื่นด้วยไง เอาไงดี ค่อยซื้อแล้วกัน เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของเบ็ดตกปลากันบ้างนะครับ rod อันนี้น่าจะเพิ่มของแพงมาหรือเปล่า ดูซิ Lucky Grass Carbon อันนี้มันอันเก่าๆเนาะ น่าจะเป็นนี่หรือเปล่า Fluorescent Rod 715K 715,000 เอ๊ะ ใช่เหรอวะ หรือว่าต้องไปดูที่เกาะใหม่หรือเปล่า เหมือนกิจกรรมเก่าอ่ะ เป็นไปได้นะ อ่ะ เดี๋ยวลองไปดูที่เกาะใหม่แล้วกันเนาะ ไหนๆก็เงินเหลือ 4 ล้าน ซื้อนี่เลยแล้วกันเนาะ มาดูดิว่าดีไซน์เป็นยังไงบ้าง ไหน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 บอกเอ้า ภาพไม่ขึ้นเหรอ บั๊กเหรอ แต่อ๋อ นี่ตรงนี้ขึ้นอยู่ เอ้ย สวย สวย สวยอยู่นะทำเป็นเล่น เป็นแบบดอกไม้ด้วยอ่ะ สีชมพู แต่พี่ชอบอันเก่ามากกว่าว่ะ <laughs> อ่ะ เดี๋ยวขอทำการขายก่อน อ๋อ ไม่มีให้ขายด้วย ไม่มีเลยเหรอ ไม่ใช่ว่าตกไปเยอะเหรอ พี่อะหาไอ Aura Boy อะ Aura Kid เนี่ยทำมานานแล้ว ไม่ออกสักที โคตรท้อเลยที่ตกปลา secret เกาะแรกอะอ่ะ ไปเดี๋ยวเราไปที่เกาะใหม่กันเลยดีกว่านะครับ เกาะ Jungle น่าจะแนวแนวอเมซอนหรือเปล่า ตรงนี้มันมีเรือใหม่ให้ดูเปล่าวะ ไม่มีเนาะ ไม่มีอาจจะต้องซื้อ เอ้ย ต้องปลดก่อน นี่ไง Aura Boat ไอเด็กที่มันเต้นโยกๆอ่ะ ไป เราไปที่เกาะใหม่กันดีกว่านะครับ ตรงไป มันจะมี บอกหรือเปล่านะ อ๋อนี่ไง Ancient Jungle พี่ว่าแนวอเมซอนแน่เลย <laughs> แล้วนี้ก็มีปลาใหม่ด้วยอ่ะก็คือจะมีบอกเลยว่าอัปเดตครั้งนี้มีปลาใหม่ตรงเกาะไหนบ้าง อ๋อตรง Lost Isle ตรงนั้นก็มีปลาใหม่เหมือนกัน แต่จริงๆเขาก็ขยันนะแบบว่าเกาะเก่าๆก็มีปลาใหม่โผล่มาเรื่อยๆ เอ้ยเดี๋ยวนะเขาเพิ่มเสียงขึ้นมาหรือเปล่าปกติมันไม่ได้มีเสียงใต้น้ำแบบนั้นปะ ดูว่าไม่สังเกตปะ มาก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยมันจะมีในส่วนของ quest เกาะใหม่ด้วยนะครับเท่าที่พี่ไปหาข้อมูลมาเนาะก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำไปพร้อมๆกันเลยว่าการเปิดประตูเกาะใหม่ที่เป็น quest เนี่ยมันทำอะไรบ้างเนาะมาเดี๋ยวเราเริ่มสำรวจจากเกาะนี้ก่อนนะครับตัวดีไซน์เกาะพี่ว่ามันดูดีนะเว้ยดูดีกว่าทุกๆเกาะที่ผ่านมาเลย อู้ชอบเพลงเกาะนี้จังเอ้ย อ๋อนี่มันเสียงลำโพงจากเกาะแรกนี่ว่ะ ตึง ตึงแต่ตึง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 แต่ตึงตึง <laughs> อันนี้ก็จะเป็น Jungle Event นะครับ ก็คือตัว Battle Pass ที่สายฟรีก็ฟาร์มได้เนาะอันนี้ก็จะเป็นตัวเรือที่ถ้าเราปลดก็จะได้อันนี้มาเฮ้ยดูดี แต่เร็วหรือเปล่าไม่รู้ นี่ โอ้ตัวเกาะดีจัดเลย นู่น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 ตรงนั้นจะเป็นทางเข้าที่เราต้องไปทำการปลด quest นะฮะ เดี๋ยวพี่ขอลองตกตรงนี้ก่อนสิ นี่ฟ้าผ่าซะด้วย รู้สึกว่าตัวเกาะนี้นะครับจะแบ่งเป็น3 area 3พื้นที่คล้ายๆกับไอตัว ไอเกาะปริศนาเกาะร่องรอยเกาะหายสับสูญน่ะ เนี่ยมันก็จะมี Ancient Jungle 1 จุดแล้วก็มีอะไรเอ่ยอีก2จุดใช่ไหม อีก2จุดน่าจะเป็นตัวในถ้ำนี้ ซึ่งในถ้ำนี้นะครับเราจะต้องเก็บเศษทั้งหมด4อันตามที่ มันอยู่ข้างๆกำแพงเนี่ย นี่ข้างๆก็เขียนนะครับ Find the river to open temple หมายความว่าให้เราไปหาคันโยกเพื่อเปิด temple วัดTemple ใช้คำว่าวัดไปก่อนแล้วกันนะ อารมณ์แบบโบราณสถานหรือเปล่า มันก็จะมีตามข้างกำแพงเนี่ย4อันนะครับพระจันทร์มีตัวนาฬิกาทรายอะไรเงี้ย ก็เดี๋ยวพี่พาไปแต่ละจุดเลยแล้วกันเนาะ ไอการหาแต่ละจุดนะครับต้องใช้เรดาร์ด้วยซึ่งสามารถซื้อได้ที่เกาะแรกนะครับทีนี้เนี่ยเราออกมาตรงนี้ก็วนขวาไปได้เลยจริงๆวนซ้ายก็ได้นะแต่ส่วนตัวพี่ว่าวนขวาง่ายกว่า นี่มันก็จะเห็นจุดที่มีคนตกปลาประจำตรงนี้นะครับ แล้วก็มันจะมีคันโยกอยู่ตรงนี้ซึ่งเราจำเป็นต้องตกให้ได้ของระดับ epic ก็คือเจ้า Arrow Artifact นั่นเองอ่ะเดี๋ยวขอทำการตกก่อนยาวๆนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยใช้เวลาค่อนข้างนานพอสมควรเพราะงั้นเดี๋ยวพี่อาจจะตอนตัดคลิปเนี่ยขอทำการ skip ละกันเนาะเน้นอีกรอบนะว่าต้องใช้เรดาร์นะครับในการหาพิกัดตกปลาอ่ะหลังจากที่ตกมาพักใหญ่ๆนะครับก็ได้มาเรียบร้อย Arrow Artifact นะครับเป็นรูปหัวธนูเอาจริงก็ตกค่อนข้างนานพอสมควรอยู่นะแล้วต้องหาทั้งหมด4อันนะคิดดูดิ นี่หน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะครับขวดธนูแหลมๆสีแดงพอกดวางไปเนี่ยคันโยกมันก็จะสับเองนะครับเรียบร้อย ทีนี้เราก็ไปจุดต่อไปได้เลยจุดต่อไปเราก็วนไปทางขวาต่อนะครับ อ่ะเดี๋ยวคลิปจะไปแบบเรื่อยๆแล้วกันเนาะจะได้ไม่สับสนเนาะ ขึ้นเรือแล้วก็ตรงไปทางขวาตรงนี้ ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจริงๆถ้าเราเปิดเรดาร์ไว้ตลอดจะเห็นแบบชัดเจนมากเลย นี่เข้าขวานี้จะเห็นตรงสีเหลืองๆนี่นะครับนี่คือจุดที่เราจะต้องมาตกจุดต่อไป จุดนี้ถ้าจำไม่ผิดจะเป็นนาฬิกาทรายนะครับก็เดี๋ยวขอทำการตกสักแป๊บหนึ่งเลยไม่แป๊บน่าจะนาน <laughs> อ่ะเดี๋ยวตกก่อนนะครับ นี่จุดที่2หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับตกมาเยอะนะคิดสภาพเมื่อกี้มีเงิน 40,000 ตอนนี้มี 500,000 นะตกนานปะล่ะ ดวงแม่งซวยเกินอันนี้จะเป็นจุดที่2นะครับไม่รู้ว่าดวงซวยหรือว่ายังไงทำไมนานกว่าคนอื่นก็ไม่รู้เห็นอีกคนนึงแม่งมาแป๊บเดียวแล้วก็ไป <laughs> ไปต่อไปนะครับจุดที่3นี่เราก็ตรงไปจากทางเดิมได้เลยเงี้ย ชึบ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 แล้วก็นู่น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 สีม่วงม่วง มันสีม่วงหรือชมพูวะสีม่วง หรือชมพูวะชิบหายตาบอดสีวะเนี่ย ขอบชมพูพื้นที่สีม่วง ตรงนี้ก็ ไอตรงคันโยกอยู่ข้างหลังข้างๆนะครับอ่ะเดี๋ยวขอตกแป๊บหนึ่งนะ เครอบนี้ได้อย่างไวเลยอันนี้คือ Diamond Artifact นะครับก็คือรูปเพชรเนาะสีม่วงเพชรกัญญา เพชรย้อมอย่าผวนอย่าผวนอันนี้อันที่3ไปต่ออันสุดท้ายอย่าผวนนะเมื่อกี้อย่าผวนนะ <laughs> เนี่ยดูเป็นคนจังไรขึ้นมาทันทีเลยนะ ตรงไปเรื่อยๆนะครับตรงไปเรื่อยๆเอาง่ายๆเนี่ยมันคือการขับเรือวนรอบเกาะเว้ย เป็นทางขวานี่ตรงนี้ก็จะเป็นสีเขียวนะครับ แต่ถ้าอยากโดนสีเหลืองในเบคอนคนนี้เลย อะฮืออะฮืออะฮือตอกตูดหยอกเหมือนเดิมเลยขอใช้เวลาในการตกสักแป๊บหนึ่งนะ ทุกคนรอบนี้คือไวมากใช้เวลาไม่ถึงครึ่งฮะ หายไปไหนวะเบคอนเราได้ไปแล้ว ก็ใช้เวลาประมาณไม่ถึงชั่วโมงอะได้มา2อันด้วยประเด็นคือเปิดตกไวแล้วก็ไปกินข้าว นี่ประตูได้ทำการเปิดเรียบร้อย ทีนี้เราก็ไปสำรวจได้เลยเอ้า แล้วทำไมมันกลับมาตรงนี้วะ วาร์ปเหรอ เปิดโปหรือเปล่าเนี่ยพวกสคริปต์นี่เยอะนะเดลต้าเนี่ยรู้นะรู้นะ นี่วนกลับไปทางเดิมเลยอันนี้เผื่อใครไม่รู้นะครับไอจุดลับเนี่ยมันจะมีทั้งหมด2จุด เอ๊ะ ทำไมจอค้างวะหายแล้วมันจะมีจุดที่เราไปเนี่ยทั้งหมดแค่2จุดเท่านั้นนะครับก็เดี๋ยวพาไปดูเลยละกันนะ จุดหนึ่งเนี่ยจะไปตอนไหนก็ได้แต่อีกจุดหนึ่งมันสามารถเข้าได้แค่ตอนกลางคืนเท่านั้นนะครับ ระหว่างนี้อวดก่อนช่วงที่ผ่านมาเนี่ยไอการตกอันที่2อ่ะพี่ตกไป 5,000 กว่าตัวน้องแล้วพี่ก็ได้จระเข้มาตัวหนึ่งเว้ยอวดขออวดหน่อยแต่อันที่3อันที่4นี่คือได้อย่างไวไวมาก <laughs> โคตรต่างเลยอัน2แม่งล่อไป 5,000 ตัวนานเกิน อ่ะทีนี้เรากลับมาที่หน้า Temple นะครับก็จะเปิดเรียบร้อยเราสามารถเข้าไปตกปลาได้ แล้วก็มีของให้เราเลือกซื้อด้วย ไปเราเข้าไปดูดีกว่าว่าข้างในจะมีอะไรบ้าง ข้างในนี้เนี่ยมันแบ่งเป็น3โซนเนาะซ้ายหน้าขวา ซ้ายขวาหน้าหลัง ตรงนี้เราสามารถมาตกปลาได้ด้วยซึ่งจะเป็นพื้นที่ที่ไม่นับจากข้างนอกนะเป็นคนละอย่างกัน แล้วรู้สึกว่ามันจะมี quest ให้ทำด้วยเหมือนไอ้เกาะไอ้หายสาบสูญน่ะ Lost Island น่ะตรงนี้ก็ชื่อว่า Secret Temple เนาะวัดศักดิ์สิทธิ์อะไรประมาณนี้ นี่มันจะมีปลา Secret ให้เราตกเพื่อทำ quest ด้วยนะ อันนี้ส่วนทางขวาก็จะเป็นเบ็ดตกปลาใหม่นะครับที่ โอ้โห12ล้านคุณพระ bamboo rod โอ้กดผิด12ล้านนี่มันดีหรือเปล่าวะทุกคน <laughs> ไม่ใช่ว่า Goldfin ไอที่เราใช้มันดีกว่านี่คือบันเทิงไงนะ ไปต่อไปฝั่งตรงข้ามนะครับอันนี้รู้สึกจะเป็น มีเบ็ดตกปลาก็ต้องมีเหยื่อล่อใช่ไหม bobber floral bait อันนี้มันที่เราซื้อมาแล้วนี่หว่าอันเดียวกันเลยแต่ว่าจริงๆเราซื้อจากเกาะแรกก็ได้นี่ ใช่ไหมใช่สิ ชื่อเดียวกันราคาเท่ากันเลย ไหนลองเช็คสิ คิดว่าใช่นะ ไม่มีรูปด้วยบันเทิงเลยอันนี้ก็จะเป็น2ห้องนี้นะครับแล้วก็จะมีห้องตรงกลางแต่ห้องตรงกลางเนี่ยจะเป็นอีเวนท์ที่รออัปเดตในคราวหน้าเนาะ ชิบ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  ตรงนี้นะครับ นี่อีก22วัน15ชั่วโมงอย่างนานเลย ก็จะเป็นทั้งหมด3ห้องนะครับผมทีนี้เนี่ยมันจะมีอีกพื้นที่หนึ่งที่เราจะไปสามารถทำ quest ได้แต่ว่าตรงนั้นจะเปิดทุกตอนกลางคืนเท่านั้นนะครับอ่ะก็เดี๋ยวพาไปทีเดียวเนาะ เรือเราอยู่ไหนวะเนี่ย เดี๋ยวนะ เราจอดเรือไว้ไหนวะทุกคน <laughs> นู่นเดินไปก็ได้ไม่ต้องใช้เรือก็ได้นะ นี่อยู่เยื้องๆนี้นะครับแต่ว่าพิกัดตรงนี้เนี่ยมันจะเปิดแค่ตอนกลางคืนอ๋อจอดเรือไว้นี่นี่เองจอดไกลเกิน ตรงนี้ต้องสังเกตทางด้านซ้ายล่างจอที่เป็นรูปพระอาทิตย์ตอนนี้เนี่ยให้ขึ้นพระจันทร์ก่อนก็คือเปลี่ยนเป็นกลางคืนถึงจะเข้าได้นั่นเอง ถ้าสังเกตเนี่ยบริเวณซ้ายขวาจะมีรูปพระจันทร์อยู่ก็คือรอกลางคืนเนาะ อ่ะตอนนี้ก็กลางคืนเรียบร้อยนะครับนี่จะเป็นพื้นที่เขาเรียกว่า Underground Cellar จะเป็นจุดทำ quest อันนี้มันจะเป็น obby ไว้ทุกคนถ้าตกพลาดลงไปเนี่ยต้องเริ่มใหม่ตั้งแต่เกาะแรกนะโคตรไกลก็คือต้องเอาเรือมาใหม่ตั้งแต่เกาะแรกเลย อันนี้อันแรกเสร็จอันสอง ไปแบบรวดเร็ว อันซ้ายถ้าไปไม่น่าได้หรือเปล่าอันขวากัน แล้วก็โดดลงเลยแล้วกันเนาะนี่แบบรวดเร็วผิวไหว เรียบร้อยนะครับ มาถึงห้องสุดท้ายนะฮะ ก็จะเป็นห้องทำ quest Element Quest นะครับ อันนี้เนี่ยจะเป็นเบ็ดอันใหม่ระดับ Secret ที่จำเป็นต้องใช้ Ghostfin คือคันเบ็ดตกปลาจากเกาะหายสาบสูญ Lost Island นะครับ แล้วก็ตกปลา Secret 2 ห้อง Ancient Jungle กับSecret Temple เอ๊ะ และที่เราอยู่มันไม่ใช่นี่หว่า Ancient Jungle มันข้างนอกนี่ แล้วก็สร้าง Transcendent Stone 3 อัน มันสร้างยังไงวะทุกคน <laughs> อันนี้พี่ไม่ได้ดูข้อมูลมาเลยอะแล้วตรงนี้อะ ตรงนี้เราต้องตกไหมก็ไม่ต้องดิ เพราะว่ามันใช้ Ancient กับไอตัวใน Secret Temple อะเออ แต่อัน3พี่ไม่รู้ว่ะ อาจจะต้องไปอีกเกาะหนึ่งหรือเปล่าที่ทำ stone ทำหิน ถ้าใครมีข้อมูลลองคอมเมนต์ได้แล้วกันเนาะ อันนี้พี่ไม่รู้จริงๆว่ะ อ่ะ เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็หวังว่าจะมีประโยชน์กับทุกคนเนาะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบายจ้า